เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม OverNight อีกแล้วแล้ววันนี้ผมมาอยู่กันในเกม Evil Nun เกมเก่าๆสรรหาสรรหาเกมผีมาเล่น ต้องใส่ชื่อตัวเองแล้ว ฉันชื่อ <laughs> ฉันชื่อและฉันจะเป็นเด็กดี โอ้ เกมที่คุ้นเคย <gasps> ตู้แอร์ว้าวบรรยากาศเดิมๆโหเปิดบังเกอร์สามร้อยเหรียญ ปนกูเถอะ อะไรอ่ะ ถูกปิดจากอีกฝั่งหนึ่ง เปิดไม่ได้อีก อีอ้าว แม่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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมไปมันคานได้ ไอ้พี่หายกูลืมกูไม่ได้เล่นแกนี่ วิ่งมาเจอมึงอีก ตามกูมาอุ้ยแม่งมาจริงใช่ไหม เอ้ย ขนตูดลุกเลย เหมือนจะ โอ้โห my god เหมือนจะจำได้คร่าวๆว่าต้องไปหาฟิว ฟิวเพื่อไปใส่เพื่อเปิด ประตูใช่ปะนี่ไงเจอละ ขอบคุณ ทีหลังไม่ต้อง เหมือนไม่ โดนไปตายเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย เรียกอีฟันเหลืองอยู่ไหนวะ อันนี้หน้าโรงเรียน เฮ แม่ชีไปไหนอะ โอเครู้แล้ว เดินไม่ได้ เกาเกาเกา เกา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 โอ้ชิตโอ้เกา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  ไม่มีอะไรเป็นทางจุกแม่ชี ชิบหาย อ้าวชิบหาย เจอโจทย์อีกแล้วเฮ้ย ต้องมีพวงกุญแจ ตอนนี้อยู่ห้องน้ำนะครับ ไม่มีหาเลยเลย เฮ้ย อันนี้ห้องเอาแล้วเมื่อกี้เข้าห้องน้ำผู้หญิงกันนี่ <laughs> ยังไง อุ้ยเหี้ย เข้ามาแล้ว มีอะไร ตู้แอบ ฝาท่อน้ำทิ้ง โอ้ย เฮ้ย ออกมาตรงนี้ โอ้ไอ้เหี้ย แม่งเดินลงมา รู้ดีอะมึงอะ เหี้ยกูลืม โอ้ชิบหายละ เปิดได้ปะเปิดได้ ไม่ใช่จะมาปะวะ กูกูชนกล่องเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยที่มา เอาไอ้เอาคอนตีกล่องอีกเฮ้ยคุณเหลือนนี่ค่ะ มึงเลือนยังอ่ะ แล้วหงรหัสหาอะไรไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ย กุญแจทางสีอยู่ไหน ผมเปิดเจออยู่นะกุญแจทางสีอะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ไหน แล้วกูพูดเพราะเป็นด้วยเหรอเนี่ย ชิปหายแล้ว ชิปหายแล้วน้องๆ เฮ้ย เฮ้ยอิวโตตกใจ นี่กุญแจถังสี เฮ้ยพวงกุญแจ เปิดไม่ได้ เหมือนจะเปิด ห้องข้างบนตรงนี้ได้นะ ว้ายอีฮี โอ้โอ้โอ้ยไอ้สัสเฮียเฮียโอ้ ชิบหายแล้วเอากูวิ่งมาทางตันนะชิบหายจริง โอ้โอ้ยกูไอ้เออ กูเจอตรงไหนอ่ะกูเจอถังสีตอนนั้น ไม่ใช่ตรงนี้ อะไรอะ บัตรพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ กูไม่ต้องการกูต้องการกุญแจถังสี อ๋อนี่ไง ชิบหายละ เฮีย กูกลัวอะไรเนี่ย มันไม่มาหรอกไอ้กาก ไอ้กาก กูไม่กลัวมึงหรอก ไม่ใช่มันเดินลงมานะ ไม่หรอกนี่อะไรอะ ขี้โม้เหี้ย คือต้อง ระหว่างที่ แม่ชีต้องไปเอาบัตร โอเคแม่งมาแน่อันเนี้ยมาจริงกูว่า ไง วู้ โทรศัพท์อยู่ไหน เอ้ยนี่ป่ะ นี่มันวิทยุ แล้วโทรศัพท์อยู่ไหน เหี้ย ปัญหาที่สอง โทรศัพท์อยู่ในห้องแม่ชีอะกูว่า นี่ว่านี่นี่ไงเจอแล้ว ชิบหายกูทำกูทำแม่ชีกลัว ชิบหายแล้ว ไม่แม่ชีไม่ อย่าไปนะอ้า ทางหน้าประตูก็ไม่ได้ <laughs> ฉันชื่อ <laughs> และฉันจะต้องเป็นเด็กดี กูเป็นเด็กดีแน่ ดีบนหน้า ต้องลงไปค่อยๆดู โอเครถยังไม่มาเฮ้ยเชี่ย อืมแล้วเขาก็จะเดินมาหลับอ๋ออย่างนี้นี่เอง เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่เชื่อกูจะได้หนีแล้วกูจะได้แล้วกูจะได้ไปแล้วดูดูกูจะพอแล้ว ทุกคนผมจะพลาดแล้ว นั่นไง แม่ชี แย่แล้ว จะพลาดแล้ว หรือเปล่าวะ เอาเก็บเก็บผ้า พร้อมหน้ากันไม่ใช่ ตกกระจายผ้าตกกระจายผ้าผ้าเหลืองเตอะ เอาผ้ามาซักเอาผ้ามาซักแล้วก็ไปหลับรอแล้วกูเข้าไปเข้าไปแอบในกล่อง แล้วกูจะได้หนีออกไปแล้วกูจะชนะไง เป็นโคตรอัจฉริยะเลยคนเลยจะเก่งขนาดนี้ เอาเลยลูกเอาเลยแม่ชีน้อย น้อยว่ะ แม่ชีใจดีจ้าว้าวแม่ชีไปแล้ว หลับซะแม่ชีว้าว มาแล้วครับ มันเส้นมันหนทางของพี่ชัดๆน้อง พี่แอบไงแล้วพี่แอบไงแล้วพี่ชนะไงแล้วพี่ชนะไงหนูหนูแล้วพี่ชนะไงแล้วพี่ก็แบบโคตรเก่งคนอะไรเก่งขนาดนี้ คนอะไรจะเก่งขนาดนี้ ป่าไปแล้วเฮ้ยแล้วแม่ชีตื่นแล้ว เดินไหมแม่ชียิ้มเออปิดสำเร็จเรียบร้อยนี่ออกจากโรงเรียนผ่านที่จอดรถ ไปเลย ไปเลยครับ ผมได้ดีแล้วไปเลยครับเย้ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขี้เกียจเล่นต่อแหละพื้นที่เต็ม ลาก่อย